แต่สิ่งที่หายากก็คือประเพณีวิ่งควายครับ
ค่ะ
ที่ชลบุรีนะครับถือว่าเป็นที่เดียวในไทยแล้วก็เป็นที่เดียวในโลกที่จัดการแข่งขันวิ่งควายกันแบบนี้ที่นี่เขาจัดมาเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วแล้วจัดกันหลังจากที่ห่างหายกันไปนานสามปีเพราะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า พอกลับมาจัดกันแบบนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติแห่กันไปร่วมงานอย่างคึกคักสนุกแค่ไหนไปดูภาพครับ โอ้โหเนี่ย้วิ่งเคยดูของจริงไหมฮะ
โอ ไม่เคยค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะ
นี่
ที่ตั้งใจอยากจะไปดู แต่ทุกครั้งเวลาเขาจัดงานเนี่ยดิฉันไม่ว่างทุกทีเลยก็ต้องดูผ่านทางโมโนเนี่ยค่ะ
ครับ
ช่อง ยี่สิบเก้า
ใช่
นะ
โอ้โหถ้าดูของจริงใครที่ไปบรรยากาศจะเห็นนะนี่ขนาดเราดูผ่านจอยังเห็นเลยว่าโอ้โหบรรยากาศมันสนุกมาก
ค่ะ โอ
แล้วมัน้วิ่งเร็วมากเลยนะ
ใช่เนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห แล้ว
ฝุ่นฝุ่นตลบอ่ะ
ค่ะ แล้วคนที่เขาขี่ควายอ่ะเขานั่งตรงตรงบั้นท้ายควาย
นะฮะ เออคือมัน
คือไม่รู้จะล่วงไหมเนี่ย
มันเป็นเทคนิคนะฮะ
เอาหรอมันวิ่งเร็วขึ้นหรอแบบเนี้ย
ใช่มันเป็นเทคนิคที่ไม่ให้หล่นลงมานะฮะอันนี้เป็นการแข่งขันประเพณีวิ่งควายที่จังหวัดชลบุรีครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
ตื่นเต้นสนุกสนานมันกันสุดเหวี่ยงสำหรับบรรยากาศการจัดงานประเพณีวิ่งควายมีการจัดริ้วขบวนเกวียนกันทั้งหมดสิบสี่เล่มแห่ควายประเภทสวยงามด้วยนะครับมีแบบหลายอย่างเลยทั้งประกวดควายสวยงามควายตลกขบขันหลังจากนั้นก็มีการเดินแห่กันรอบตลาดเมืองชลบุรีแบบนี้ซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ห่างหายกันไปนานสามปีเพราะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละครับเจ้าโรคร้าย
อืม
ทำให้หลายๆอย่างมันหายไปนี่ควายเผือกคุณผู้ชม
โอ้ โอ้เขาสวยทีเดียวนะคะ
อ่าบางตัวเนี่ยควายเผือกเนี่ยเขาบอกว่าตัวละสิบห้าล้านนะคุณ
โอ้แพงกว่ารถอีกอะ
แพงกว่ารถแพงกว่าบ้านอีก
แพงกว่าค่าตัวเราสองคน
โอ้โหคือแพงมากแต่สวยมากจริงๆนะครับต้องยอมรับส่วนนี้ควายตลก
ค่ะ โอ้ยังไงฮะยังไง
นี่ ก็มีการทาสงทาสีกัน
อ๋อเหรอ
แข่งกันว่าตัวไหนน่าตลกขบขันมากที่สุดนะครับมีการประกวด สุขภาพควายงามประกวดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ควายด้วย นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาไทยพื้นบ้านนะครับเช่นปีนเสาน้ำมัน
โอ้โห
ยิงเป้าด้วยหนังกระติกมีตะกร้อลอดห่วงมีปริศนาคำทายคือไม่ได้แค่แข่งวิ่งควายเท่านั้นนะคนก็แข่งเหมือนกัน
ค่ะ ใช่คือดิฉันมองว่าน่าจะเหมือนรวบยอดเนาะสามปีไม่ได้จัดขอจัดเต็มเลยแล้วกัน
จัดเต็มแบบนี้นี่ปีนเสาน้ำมันก็รูดลงมาสนุกสนานกันนะครับนอกจากนี้ครับยังมีการประกวดน้องนางบ้านนาและการประกวดสาวเหลือน้อยบ้านนาด้วย
ค่ะ อุ๊ย
เออก็เป็นการสร้างสีสันกันนะครับ
เออประกวดสุดท้ายนี่สะดุ้งเหมือนกันนะแต่ก็สนุกสนานนะคะก็สร้างบรรยากาศความสนุกนะให้กับชาวชลบุรีรวมทั้งคนที่ไปดูด้วยค่ะ
ครับ